น้องแตงโม ลูกแจ๊สชวนชื่น ออร่าสวยฉายแววดารา
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ prvariety.net ค่าบริการเพียง 399 บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ 1 ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 70,000 คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ID @van9194j หรือโทร 063-269-9456
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปทำความรู้จักกับน้องแตงโม ลูกแม่แจงและพ่อแจ๊ดที่บอกเลยว่าออร่าสวยฉายแววดารามากๆค่ะ น้องแตงโมนะคะเรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยแถมมีความสามารถพิเศษด้วยค่ะคว้าเหรียญรางวัลไอซ์สเก็ตระดับนานาชาติมาครองได้สำเร็จ และล่าสุดยังติดทีมชาติไทยฟิกเกอร์สเก็ตติ้งอีกด้วย น้องแตงโมนะคะ เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2553 กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติดวงฤดี น้องแตงโมนะคะมีกีฬาที่ชื่นชอบก็คือยิมนาสติกและไอซ์สเก็ตค่ะ กวาดรางวัลมาแล้วเยอะแยะมากมายตั้งแต่อายุ 11 ปี ต้องบอกเลยว่าหน่วยก้านดีมากๆ พร้อมไปด้วยความสามารถและใบหน้าที่สะสวย และตอนนี้นะคะแม่แจงก็เริ่มรับงานเดินแบบถ่ายแบบให้กับน้องแตงโมแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่าลีลาท่าทางดูเป็นมืออาชีพมากๆ ฉายแววโดดเด่นฉายแววดารามาแต่ไกล เชื่อว่าในอนาคตสาวน้อยคนนี้นะคะ ต้องได้โลดแล่นในวงการบันเทิงอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset